ครับสวัสดีทุกท่านครับผม Prachasan SAENpakdee วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่ง ครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า XMIND วันนี้จะคุยให้ฟังเรื่อง XMIND สามารถที่จะทำ ผังมโนทัศน์ XMIND ปกติ ผมจะพูดถึง XMIND บ่อยๆ ในเรื่องของการใช้ทำ Mind Map แต่ XMIND เองก็สามารถที่จะทำผังอื่นๆ ได้จำนวนมากครับ เราสำรวจเบื้องต้น ในสิ่งที่ XMIND ทำได้ XMIND ทำ Mind Map ปกติ หลังจากนั้น XMIND ทำ Blast Map Blast Map ที่คุณครู นิยมใช้ในการทำ เพื่อการเรียนการสอนการจัดหมวดหมู่ความคิด ในลักษณะในภาพนี้นะครับ เพื่อการเรียนการสอนหรือทำเป็น organization chart ทำผังเพื่อการตัดสินใจเรียกว่าเป็น tree diagram ทำ ผังก้างปลาเพื่อค้นหาปัญหา ครับนี่คือตัวอย่าง แต่ทีนี้มันมี ความสามารถอันหนึ่งที่ XMIND ทำได้ เราลองพอเปิดขึ้นมาแล้วไฟล์ new ที่จะสร้างแผนที่ใหม่เนี่ยนะครับ ตัว XMIND เราสำรวจไปที่ library ตรงนี้นะครับ ตรง library ตัวนี้เราเลื่อนไปจะไปเจอคำว่า Concept Map Nursing ตัวนี้อันนี้ตัวอย่างครับ คำว่า Concept Map ในภาษาไทยก็คือผังมโนทัศน์ อีกอันนึงก็มีคนให้ความหมายไว้อีก 2 อันนะครับ แผนที่สังกัป สังกัปคือ concept เนี่ยนะครับ แล้วก็ อีกคำหนึ่งก็คือผังมโนมตินะครับเท่าที่เห็นก็จะมีใช้อยู่ 3 อัน แผนที่มโนทัศน์ แผนที่สังกัป ผังมโนมตินะครับตรงนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ XMIND ทำได้ เราลองเข้าไปสำรวจนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาทำเป็นขั้นเป็นตอนว่าทำอย่างไรสำหรับ XMIND นะครับ แต่ในเบื้องต้นเราเข้าไปดูตัวนี้ก่อน แผนที่สังกัปตัวนี้นะครับ Concept Map ตัวนี้ เราก็เลือกเสร็จเราก็เปิดขึ้นมา นี่คือตัวอย่างแผนที่ เวลาทำ Concept Map ลักษณะของผังมโนทัศน์ แผนที่มโนทัศน์ก็คือมีประเด็น การเชื่อมไปยังโดยที่ ระหว่างเส้นนี้จะมีข้อความอยู่บนเส้นในแบบนี้ แล้วก็ เรื่องตัวแปรหรือประเด็น ก็จะอยู่ในกรอบแบบนี้ มีเส้นเชื่อม 2 อันแบบนี้นะครับ ระหว่างคำแบบนี้ จะต่างจาก Mind Map ที่ กระจายเป็นรัศมีเรียกว่าเป็น radial thinking กระจายออกไปเรื่อยๆแล้วก็คำอยู่บนเส้น เส้นยาวเท่ากับตัวอักษรตัวสุดท้ายของคำอันนั้นเป็น Mind Map แต่ถ้าเป็นภาพแบบนี้เราเรียกว่า ผังมโนทัศน์นะครับ Concept Map หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ลองดูนะครับ หน้าตาก็คือมีคำที่อยู่บนเส้นแบบนี้ ทีนี้ในการทำ ผัง Concept Map ทำอย่างไร เราก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการคือเปิดไฟล์ขึ้นมา new ครับแล้วก็เปิด map ปกติขึ้นมาแบบนี้ครับ เปิด map ขึ้นมาปกติ ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ทำจอให้ครบถ้วนนิดนึง เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับ ลบออกครับ ลบประเด็นย่อยออกให้หมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังสนใจเรื่อง การเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ จะไปสนับสนุนให้เกิดการพัฒนา การเรียนรู้ มีผลกับชีวิต ให้เลื่อนเมาส์มาพื้นที่ว่างๆครับ แล้วดับเบิลคลิกครับ ตรงนี้ก็คีย์คำว่าชีวิตเข้าไปนะครับ คีย์คำว่าชีวิตเข้าไป คำสั่งสำคัญในการทำผังมโนทัศน์ด้วยโปรแกรม XMIND เดี๋ยวผมโชว์ไว้ตรงนี้นิดนึง ให้ท่านได้เห็นชื่อแอปนะครับ จะได้ตามเรียนรู้ได้ครบถ้วน เราคลิกพื้นที่ว่างๆครับ แล้วก็ไปคลิก relationship คลิกตรง relationship นะครับ พอคลิกเสร็จเรียบร้อย เราก็คลิกต้นทาง แล้วก็คลิกปลายทาง ทีนี้ตัวนี้เพื่อให้มันเป็น Concept Map มันควรจะเป็นเส้นตรงครับ เราก็ไปกด Panel เพื่อที่จะ คลิกที่เส้น แล้วก็เลือก Format ของเส้นให้เป็นแบบเส้นตรงครับ นี่ครับ แล้วข้อความตรง Relationship ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขนะครับ การเรียนรู้ XMIND จะ ช่วยส่งเสริม ช่วยใช้คำว่าช่วยเอื้อนะครับ เอื้อหนุน นะครับคล้ายๆแบบนี้เลยครับ ทีนี้เราเลื่อนตัวนี้ไปเส้นตัวนี้ก็ยังคงเลื่อนตามครับ เอื้อหนุนชีวิต ประเด็นถัดมาคือการทำงานครับ การทำงานเราก็ไปเอาเส้น relationship มา ตรง relationship ตัวนี้ก็ไปปรับเป็นเส้นตรงอีก นะครับ ถ้าการทำงานกับชีวิตเอื้อหนุนกันและกัน ก็เอาตัวนี้ไปคลิก relationship ไปคลิก แล้วก็กลับมาทำเส้นตรงอีก ครับ แล้วก็ใส่ข้อความตรงเส้นนี้ครับ หนุนเสริม ครับ หลักการทำผังมโนทัศน์ จะมีข้อความที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ครับ ตัวแปร อยู่ ระหว่างกัน อันนี้ใส่ได้เห็นไหมครับ ดับเบิลคลิกก็จะใส่ข้อความเข้าไปได้ แล้วก็เราปรับเลื่อนไปในจุดที่เราต้องการได้ แล้วเส้นมันก็จะตามไป ถ้ามีประเด็นเพิ่มอีกก็ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก แล้วก็เพิ่มเส้น เช่นชีวิต สนับสนุนให้เกิด มันก็จะมีผังที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าผังมโนทัศน์ ผังมโนมติ แผนที่สังกัปครับ เห็นแปลกันก็นำมาเล่าให้ฟัง เป็นยังไงบ้างครับ XMIND น่าจะฉีกมุมจากที่เคยเห็นว่าทำได้แค่ Mind Map ก็แค่นะครับคำว่าก็แค่จะทำให้เราขยายความต่อไปอีกได้ ถ้าเราศึกษาคำว่าก็แค่ให้ลึกซึ้งให้มากขึ้นครับเรียกว่าเข้าใจแอปพลิเคชันมันจะมารับใช้ความคิดเรา แทนที่เราจะไปพยายามหาอะไรไปคีย์ช่วยไปรับใช้มัน ให้มันมารับใช้เรา ความหมายก็คือเทคโนโลยี support การเรียนรู้ของเรานั่นเองนะครับ นี่คือการนำเสนอ XMIND ในมุมของการทำ Concept Map ครับ ก็เส้นเชื่อมโยง อื่นๆก็ยังทำได้เหมือนเดิมครับ ท่านมีประเด็นที่จะแตกย่อย ก็คลิกแตกย่อยมันอัตโนมัติได้เลยครับ แล้วก็เชื่อมโยงเส้น relationship ครับแนะนำให้เชื่อมเส้นก่อนนะครับ เชื่อมเส้นความสัมพันธ์ให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะไปปรับแต่งให้สวยงาม หรือท่านจะทำ Concept Map ในสไตล์เส้นโค้งๆก็ได้ครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะมันเป็นเรื่องของไอเดีย มันเป็นเรื่องของ artistic ของแต่ละคน เป็นเรื่องของลีลาการคิดแต่ละคนครับ ตรงนี้เราคีย์คำว่าฉุดรั้งสมมตินะครับ ตัวนี้มันไปฉุดรั้ง คือไปดึงพลังของสิ่งนี้ แต่อันนี้มันไปส่งเสริมครับ ก็สามารถที่จะใส่ประเด็นแบบนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าการนำเสนอคลิปนี้จะทำให้ท่านเห็นโอกาสในการประยุกต์ใช้ในอีกสไตล์ในอีกลีลาครับทำเสร็จเรียบร้อยก็ยังสามารถจะแต่งภาพปรับแต่งสีสันให้ตามธีมต่างๆ ที่จะสอดคล้องกับการใช้งานครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผม Prachasan SAENpakDee ยังคงมีเรื่องราวมุมมองนะครับ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ในเกือบทุกๆวันที่ท่านว่างท่านก็แวะเข้ามาที่ Prachasan SAENpakDee Channel แล้วก็กด subscribe ไว้เลยครับ จะมีเรื่องราวใหม่ๆ โดยเฉพาะจากนี้ไปก็คงจะเป็นการพัฒนาตนเองอยู่ที่บ้านก่อนที่จะเปิดศักราชของการกลับไปทำงานกลับไปโรงเรียนกลับไปเรียนรู้ใหม่ หลังจากที่ New Normal หรือในอนาคตที่โควิดลดการระบาดลงนะครับ เรียนรู้ด้วยกันครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ